สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมไพ่ยิปซีทาง YouTube นะคะ เป็นไพ่แห่งการดูดวงทาง YouTube ค่ะนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า สรุปตกลงเขารักเขาชอบคุณจริงหรือ เขาชอบคุณจริงไหม เขารักคุณหรือเปล่า เขารักคุณแน่นอนหรอ <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ จะมาเช็คพลังงานเขาว่าเขารู้สึกรักรู้สึกชอบคุณจริงๆหรือเปล่านะคะ The High Priest เขาชอบคุณเขาหลงเสน่ห์คุณเลยค่ะนะ เป็นความหลงเสน่ห์คุณ คุณมีเสน่ห์เย้ายวน ดึงดูดเขาโดยไม่คาดหมาย ไม่ได้คาดหมายหรือโดยแบบไม่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะ โดยไม่รู้ตัวอย่างนี้ก็ได้ เขาทั้งรักทั้งหลงคุณโดยไม่รู้ตัวอย่างนี้ดีกว่านะThe Hangman เครียดมากเลย Four Pentacle นะ เพราะว่าเป็นการแอบรัก ไม่กล้า action ไม่กล้าบอก ไม่กล้าพูด ไม่กล้าคุย ไม่กล้าสานสัมพันธ์ใดๆนะ เนื่องจากเป็น High Priest เนี่ยมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกกลัวและไม่กล้าเข้าหาค่ะ The Star แอบส่องแอบมองทางโซเชียลอยู่นะคะ แอบมอง บางท่านแอบ save รูปคุณเก็บไว้ดูในแชทลับหรือห้องลับของในโซเชียลของเขาอะนะคะ เขาแอบส่องคุณอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาตอนนี้เขาคลั่งไคล้คุณมากๆเลยนะคะ เป็นความลุ่มหลงนะแม่หมอมองว่าเป็นความลุ่มหลง เขาลุ่มหลงคุณมากๆเลย แต่ว่าเขาเนี่ยเหมือนกับว่าไม่พัฒนาความสัมพันธ์ไม่ action ไม่บอกให้คุณรู้ แค่เป็นการแบบแอบรักอยู่ในใจ ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบเขาคลั่งไคล้คุณมาก แล้วเขาส่องโซเชียลคุณทุกช่องทาง ถ้าเป็นคนที่ดีลกันแล้วรู้จักกันแล้วคุยกันแล้ว หรือมี commit กันแล้วนะคะ เขาก็จะไม่พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะอาจจะเป็นแบบเรื่องของความลับที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ Queen of Cups คุณคือคนที่กุมหัวใจเขาไว้หมดแล้วทั้งดวง เขารักคุณค่ะ รักอย่างแน่นอน ถ้าคนที่ move on เงียบกันไปไม่พูดไม่อะไรไม่สนใจอะไรเงี้ย เขาแอบคลั่งไคล้คุณแบบลับๆ แต่ไม่กล้าบอกคุณค่ะ กลัวคุณมากๆเลยทีเดียวนะ Three of Wands เฝ้าคอยมองคอยส่องคอยดูคุณอยู่ตลอดเวลา Seven of Wands แต่ว่าน่ะมันมีความที่แบบว่าเก็บความรู้สึกไว้ Nine of Cups แอบชอบ ทั้งรักทั้งหลงทั้งชอบทั้งแบบ <coughs> เป็นไพ่แห่งความแบบ หลงไหลอะ ชอบมาก รักมาก แต่ว่าแอบไว้อยู่ในใจมุมเดียวกันแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอกันตัวเป็นๆหรือเจอทางโซเชียลแล้วเขาก็จะไม่ได้โพสต์อะไรเกี่ยวกับคุณเลย อย่างนี้เขาก็ทำเป็นเก๊กๆกักๆนะถ้าเจอตัวเป็นๆก็ทำเป็นนิ่งๆเฉยๆทำเป็นเก๊กๆกักๆไม่ให้แสดงความรู้สึกแต่รู้ไหมรู้ไหม <laughs> แต่รู้ไหมคะในใจเขาน่ะบึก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 แบบใจเขานี่เต้นรัวเลยค่ะ จริงๆ มันเป็นไพ่แห่งความรักเขารักคุณเขารักอย่างแน่นอนค่ะ แต่เขา ไม่กล้าแสดงออก เพราะว่ามีบางอย่างที่ทำให้เขากลัวค่ะ ในเมื่อเขาไม่กล้าแสดงออกแล้ว ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรแล้วเนาะ <laughs> ความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่า ไม่พัฒนาค่ะ เขากลัวคุณค่ะ คุณมีอำนาจในตัวที่ทำให้เขากลัวไม่กล้า action เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรล่ะนะ ก็ยังเงียบกันอยู่ พี่ นะ ยังเงียบกันอยู่ taking step ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็คือหมายถึงว่าเขาเนี่ย อยากที่จะ เป็นแบบนี้ไปก่อน เป็นแบบนี้หมายถึงแอบมองแอบส่องคุณอย่างนี้ไปก่อน นะคะ ไม่ take action อะไรทั้งนั้น ขอแค่ได้แอบส่องแอบมองคุณแอบรักคุณแบบนี้ไปก่อน ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่รีบนะคะ เขาเนี่ยยังอยากมีความสุขแบบนี้ไปก่อน อือฮึ โดยภายใต้การที่แบบได้ชอบคุณนั่นแหละ ได้รักคุณนั่นแหละ คุณคนเดียวเท่านั้นนะที่เขารักนะ แต่เขายังไม่พร้อมพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเอง เนี่ยคุณเป็นคนที่เขารักจริงๆ คุณคนเดียวเท่านั้นค่ะ รักมากด้วยนะคะ เขารักคุณมากด้วย แต่เขา ก็ยังไม่พร้อม <coughs> พัฒนาความสัมพันธ์ก็ยังจะเป็นแอบรักแอบชอบอยู่นะไพ่ขึ้นมาบอกว่ารักจริงนะคะ รักมากๆ ไม่รักใคร แต่เขาก็จะอยู่ในมุมของเขาไม่ action ใดๆว้ายไม่ action ใดๆแล้วจะมารักทำไม จะมารักทำแปะอะไร <laughs> มาดูซิว่าวันนี้เขามีข้อความฝากอะไรถึงคุณนะ ข้อความ ที่เขาจะฝากถึงคุณนะคะ วันนี้นะ คุณคือคนที่กุมหัวใจฉันไปหมดแล้ว ฉันอยากบอกคุณเหลือเกินว่าฉันรักคุณมากแค่ไหน คุณคือคนที่ใช่สำหรับฉัน คุณคือคนที่ทำให้ฉันมีความสุขมากๆ ฉันรักคุณ แต่ว่าฉันจะเลือกเก็บไว้ในใจไม่ action ใดๆ เพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมี commitment ซีเรียสจริงจังอยู่แล้ว หรือทั้งคู่นะคะ ถ้าไม่มีก็คือเขายังไม่พร้อมพัฒนาความสัมพันธ์นะจ๊ะ แต่ถึงยังไง ฉันก็ยังรักเธอ รักคุณอะไรอย่างนี้นะคะ ฉันมีความปรารถนาถึงคุณมากๆ มี passion ดึงดูดทางเพศสูงมาก แต่ว่าก็ไม่กล้า ไม่กล้า ไม่กล้าทำอะไรกับคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดีเหลือเกิน คุณเป็นคนดีมากๆ แล้วที่สำคัญคือฉันกลัวผิดหวังก็เลยได้แค่แอบมองคุณอยู่อย่างนั้นเองนะจ๊ะ ก็จบไปใน random นี้นะคะแม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี